ลุ้นๆครับลุ้นๆ
แรงจัดตรงนั้นน่ะไม่ได้หรอก
ได้อยู่ครับได้อยู่
นี่ก็เป็นขอนไม้ นั้นแตก
ใครนั่นคนนั้น
กินเบียร์ได้ไอ้ปวดขา มันมีขอนไม้นั่นสองอัน
ยกขึ้น
โดนเลยอ่ะ
มุ้ยปลาบ่
เอามาลากที่เดิมนี่น่าจะได้
แหมันใหญ่เนาะปลามันตัวน้อย
เจ็บขา ตามค้อนใหม่สองอันเมื่อไหร่
<laughs> อันนี้ไปว่าได้ <laughs> อันนี้ไปว่าได้
ค้อนใหม่มันมีค้อนใหม่อยู่
ฮะ
คอนี่
ฮะ ปลายัง เฮ้ยโอ้ย ปลาอะไร โอ้ย หลุดออกแหครับเมื่อกี้นี่ โอ้ยอยากลงน้ำเดียววะ โอ้ยแต่ก็มันต้องปลาขาวขาขาวจากผากแม่เนาะ
ดินเขาไม่เอาดินมาใส่อีก
ปลามันมีแต่มัน
อยู่ในหิน เออ
อยู่ในหินนี่แหละ
เอาไว้ได้เนาะ เดี๋ยวอะไรเอาไว้นี่บัดนี้ว่านเลยบัดนี้ ได้แท้บัดนี้
มันมีขอนไม้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ลึกเลยตรงนี้ลึกตามน้ำโอ้โห
แหขาดหมดเลย อะไรวะเนี่ย
โอ้ตรงนี้น้ำลึกเหรอ
ไม่ลึกแต่มันยืนไม่อยู่แล้วก็ ไอ้ ทิ้งเลย
มานี่ขึ้นมานี่
หลายคนใส่กัน
ไปดึงแห
ไปไม่ได้เนี่ย
ยังไม่หายปวดแข้งเลย โดนก็โดนขอนไม้เมื่อกี้
นี่ขึ้นมาบนฝั่งนะไม่ต้องไป
ขึ้นไปเลย โอ้โดนขอนไม้
เริ่มนุ่นลองข้อไปตอนมันอ่ะ
นี่ข้อมาดิ เฮ้ยเนี่ย
เออเนี่ยเวิ้งเนี่ยบ้านเขาเวิ้งนี่งุ้มเอาเลยด้วยเนี่ย เนาะว่าบ่
น้ำก็รู้ว่าจะข้ามห้วยได้ น้ำมันแรง
มันน้ำมันแห้งขับปลามันอยู่ในนี่แหละเอาบ่ได้
ปลาอยู่ในกางเกงว่ะ
ปลาหลายอยู่ โอเคครับ เออ
ปลาอยู่ในกางเกง
นี่
ปลาเยอะเกิน
แหติดแหติด โอเค เอา <laughs> เฮ้ยแถวปลาออกไปแล้วเนี่ย เนี่ยมีคนมาไล่ตรงเนี้ยแล้วหวานตรงนั้นได้แน่นอนน่ะตรงพี่เขา นั่นน่ะ โอ้ขนาดลอยไปซื้อได้ปลาซื้อไปเมีย โอ้นี่ปลาโอ้ปลาขาวสอยตัวนี้จับเอาบ่
เอาแหนะ
เอาเหรอ นะตรงที่หน้าเรายืนน่ะ ถือแค่ละ นั่นน่ะโอ้ปลาโดดลงเรียงเรียงอยู่ เนี่ยปลามันออกจากขอนแล้วเนี่ย ได้อยู่ครับหาหกตัวเมื่อกี้ ลอยไปซื้อได้ปลาเสือวะ <laughs> น้ำพัดไปก็ได้ปลาหรือไหม บุกกับเพิ่นกับมาหาเพื่อนครับผม มันออกจากนี่แล้วมันหยิบพุ่นละปลาขึ้นซอยพุ่นละ ว่านะ เอารถอีกปั่นหนึ่งครับมือไล่ปลาออกไปแล้ว อ๋อนี่บ้านแหดีเว้ย สวย โอ้ยป่าแม่ แหมันใหญ่เนาะแต่แหมันใหญ่ได้หลายด้วยนี่ เออ พุ่นน่ะโอ้ยป่าแม่ ปลาโดดดงเด้งเด้งอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แหสองเส้นหานี่โอ้บ่เต็มอัญญะละคิดว่านะ เป็นกับบ้านนี่ครับ โอ้หุ่นขาวจากภาคเลย แหมันห้างโพดแหมันสี่เส้น เจ้านั่นขาวจากภาคเลย เดี๋ยวให้เบิ่งเจ้านั่นครับ โอเคครับคลิปนี้ไปทำนี้แล้วครับเด้อสวัสดีครับ